สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะพัสดุนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มาจากร้านที่ไทยนะคะ อันนี้เราก็สั่งมาใน Shopee เหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนนะคะ หน้าซองของเขานะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบว่าสติกเกอร์ลาย snowman ติดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิ้นนี้ก่อนเลยนะคะ พอแกะออกมานะคะ ด้านในของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ ก็ในซองอันนี้ก็จะมีแบบว่าสติกเกอร์นะคะ จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้แปะอยู่ในซองนะคะ อันนี้เขาจะมีอันนี้มาให้ด้วยนะแบบว่าที่รองอ่ะเพื่อนๆ มันจะได้ไม่ยับสติกเกอร์เวลาที่ขนส่งมา เพราะว่าบางอันเวลาขนส่งมาใช่ไหมแล้วแบบมันทับกันอะ อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ แล้วก็มาที่สติกเกอร์ของเราเลยค่ะ น้องคือ so cute มากๆเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้นะคะหัวบัตรของเขาจะเป็นแบบว่าอะคริลิกอะ คือเราชอบอันนี้มากๆเลยอะ มันน่ารักมากๆเลยนะเพื่อนๆ ลายของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ คือน้องแบ๊วมากเลยอะอันเนี้ย ขนาดก็จะอยู่ที่ เอ หก นะคะ น่ารักมาก อันต่อมานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นอีก texture หนึ่งนะคะ บัตรของเขาจะเป็นคนละแบบกับอันเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็แบบน่ารักมากอะเพื่อนๆ ขนาดก็จะเท่าอันเมื่อกี้นะคะ ที่เราซื้อมา ขนาดจะเท่ากันหมดเลยค่ะ คือน้องน่ารักมากๆเลยอะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ อันนี้ลายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็คือแบ๊วเหมือนกันน่ะ มาที่อันถัดไปเลยค่ะ ก็จะเป็นลายนี้นะคะ จะเป็นลายกระต่ายน่ารักน่ารัก แล้วก็อันต่อมาคืออันนี้แบบแบลสุดอะ น่ารักมาก น้องแบบสีพาสเทลอะเราชอบสีพาสเทลมากเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าน้องหมี น้องหมาพุดเดิ้ลนะ คือน่ารักมากเลยอะ มันจะเป็นกระดาษแบบเงานะเพื่อนๆ เป็นไดคัตนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะลอกออกมาแล้วก็แปะได้เลยค่ะ ชอบมากเลยอะ น่ารักมาก ต่อมานะคะ อันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายน้องกระต่ายนะ อันนี้น่ารักมากเลยอะ ชอบมากเลยอะอันเนี้ย จะเป็นแบบเหมือนตู้เกมกดเนาะ น่ารักมาก แล้วก็ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นลายน้องหมี ลายน้องหมีแบบพาสเทลนะคะ ก็จะเป็นคนละลายนะ จะเป็นเหมือนแบบว่าน้องหมีใส่ชุด มาสคอตลายหมี น่ารักมากเลยอะ อันนี้อันสุดท้ายนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะ เพื่อนๆจะเป็นขนาด เอ หก นะคะ อันนี้เราได้มาในราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ เพราะว่าร้านของเขา flash sale เนาะ ปกติเขาน่าจะขายในราคา สี่สิบถึงห้าสิบ อะ เราก็ขึ้นชื่อร้านไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะ มันจะมีหลายลวดลายมากๆเลย แล้วเขาก็ flash sale บ่อยด้วยนะ คือน่ารักมากๆเลยค่ะอันเนี้ย ต่อมาอีกร้านหนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งกับร้านเมื่อกี้นะคะ อันนี้เขาไม่ได้ห่ออะไรมาให้นะ อันนี้จะเป็นแบบว่าซองกระดาษสีน้ำตาลธรรมดาเลยค่ะ ด้านในของเขา อ๋อ อันนี้จะเป็นอันเล็กกว่าอันเมื่อกี้นะคะ ตอนแรกเราคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ของจริงก็คือแอบเล็กนิดหน่อยอะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะ ขนาดอันนี้น่าจะประมาณ เอ เจ็ด นะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ราคามันจะถูกกว่าค่ะ อันนี้ราคา ยี่สิบ บาท เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใกล้ๆนะคะ เนื้อกระดาษของเขาเหมือนจะแบบมีวิงวิงอะไรสักอย่างอะ ก็น่ารักเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ไดคัตมาแล้วนะคะ สามารถที่จะลอกแล้วเอาไปแปะได้เลยค่ะ ค่อนข้างเล็กอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองเทียบให้ดูกับอันก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดของเขานะคะเพื่อนๆ อันเล็กน่าจะเป็นประมาณ เอ เจ็ด นะคะ แล้วก็อันใหญ่ เอ หก ค่ะ แล้วก็มาอันต่อมาเลยนะคะ อันนี้แบบน่ารักมาก มันจะเป็นแบบว่าพาสเทลแบบสีรุ้งป้า เออ โคตรน่ารักเลยอ่ะอันเนี้ย ดูใกล้ๆนะคะ น้องก็จะเป็นเนื้อเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะคะ จะเป็นเนื้อหยาบนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย คือน้องน่ารักมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆ จะเป็นลายน้องหมี อันนี้ราคา ยี่สิบ บาทนะ จะถูกลงมาหน่อย แต่ก็น่ารักนะ น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดที่แกะวันนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าเราก็ขึ้นชื่อร้านไว้ให้แล้วเนาะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปวิดีโอหน้าจะมีอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย